สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าที่ ยี่สิบเอ็ด รู้สึกจะตกมากเหลือเกินค่ะ หิมะตกมากค่ะ ดูเห็นไหมคะ ขาวไปหมดเลย นึกถึงตอนทำงานตอนที่ไม่ปลดเกษียณ โอ้ยเดินไปที่ธนาคาร ไปทำงาน โอ้ย หน้านี่แดงอย่างลูกตำลึงเลย ตอนนี้ปลดเกษียณแล้วค่อยชั่วหน่อย ทำที่ธนาคารนะมันก็ไม่ไกลหรอกค่ะ แต่มันมันต้องเดินลัดหิมะ โอ้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายอย่างนี้ให้ดูค่ะ ถ่ายหิมะให้ดู ถ่ายหิมะให้ดู ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ถ่ายหิมะตอนตกให้ดู เห็นไหมคะ ที่บินบินอยู่ข้างหน้าหน้าที่ปลิวว่อนว่อนอยู่ข้างหน้าคือหิมะนะคะ ฟังคุณนาทีไปด้วย นี้ก็ไม่มีอะไรทำกับข้าวไว้ด้วยค่ะ แกงจืดซี่โครงหมูใส่ฟักค่ะ ก่อนจะกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเพราะมันแกงจืดยังไม่เสร็จ ขอกินนี่นี่ก่อน ขอกินขอกิน ไข่ดาวขนมปังก่อนค่ะ กับกาแฟ เห็นไหมคะ กำลังตกมากๆ ตอนนี้ก็ที่ฟินแลนด์ก็ บ่ายสองอีกสิบนาทีบ่ายสองครึ่งนะคะ บ่ายสองครึ่ง <coughs> อืม แกงจืดฟักเยอะไปหน่อยมั้งแต่ครึ่งลูก ไส้กรอกก็มีแต่ไม่มีฟันนะคะ ตอนนี้ฟันเอาไปฝากหมอไว้ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งผมก็ได้ส่ง ถึงจะได้ทำนะคะ อือหือ อือหือ เห็นไหมคะ พายุหิมะเข้า อืม ลมพัดไปแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ปาละเวเก ให้คนเอานั่น คนที่เขาดูดบุหรี่อ่ะเขาไปยืนดูด แต่ฉันไม่ดูดบุหรี่ ค่ะ อือ เห็นไหมคะ นี่คือหิมะอ่ะ ก็จะลงไปไม่ได้ลง อืม ถ่ายหิมะให้ดูนะคะ ไม่ว่าอะไรกันนะคะ ไม่มีอะไรสาระมากนักหรอกแต่ถ่ายหิมะให้ดูว่าเป็นวันที่สองแล้ว ของฟินแลนด์ที่หิมะตกค่ะ จะไปถ่ายหลังบ้านให้ดู ทางหลังบ้านอ่ะไม่ใช่คือทางหลังบ้านอ่ะมันแบบว่า ทางหน้าบ้านอ่ะ แต่ตอนนี้ ระเบียงเขายังทำไม่เสร็จค่ะ เห็นไหมคะ เห็นนก นกเนี่ยน่าสงสารมากค่ะ แต่เขาก็อยู่ได้ แต่เขาก็อยู่ได้ เนี่ยค่ะ น่าสงสารบางครั้งเขาเห็นเขาอุ๊ย เห็นเขาจิกหินจิกอะไรกิน นั่นค่ะ เดี๋ยว เข้าไปถึงไหนแล้ว ไกลไปทาง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ ว่าจะพอ แปดนาทีแล้ว พายุมาอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ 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 นี่ค่ะ พายุมา อ่าหมดแล้ว แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้ดูหิมะตกเฉยๆ ว่ามันหนาวแค่ไหน สวัสดีค่ะ